สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านจะมาแนะนำเลื่อยยนต์ตัวใหม่นะคะ ของแบรนด์ black bull กระทิงดำนะคะ มี 2 สีให้เลือกนะคะ ตัวนี้นะคะเขาอัปเกรดเสื้อสูบใหม่นะคะ และคลิปนี้ทางร้านก็จะมาสตาร์ทเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าได้ฟังเสียง เลื่อยยนต์ตัวนี้กันด้วยนะคะ ว่าจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ อุปกรณ์ของแถมนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ บาร์ของกระทิงดำนะคะ ขนาด 11.5 นิ้วนะคะ เป็นบาร์หัวเฟืองนะคะตะไบลับคมเลื่อย หกเหลี่ยมนะคะ ฟันปลา ไขควงบล็อกหัวเทียน โซ่ตัดขนาด 11.5 นิ้ว และกระติกตวงน้ำมันค่ะ รุ่นนี้มี 2 สีให้เลือกนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นสีส้มเทานะคะ สีสันสดใสน่าใช้งานนะคะ ดูทันสมัย ตัวที่2นะคะจะเป็นสีดำนะคะ ดูดุดันแข็งแรงคงทนนะคะ สีนี้ และในส่วนของสเปคเครื่องนะคะ ที่อัปเกรดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเสื้อสูบนะคะ รุ่น 5800 N3 ตัวนี้นะคะ เสื้อสูบจะเป็นแบบ 2 pot นะคะ และในส่วนของสเปคเครื่องอื่นๆ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลูกสูบนะคะก็ยังคงขนาด 45.2 มิลนะคะ 2 แหวนนะคะ ท่อไอเสีย 2 รู สเตอร์ 3/8 เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออัปเกรดใหม่ตัวนี้ก็จะเน้นๆเห็นได้ชัดก็คือรูปทรง เสื้อสูบ 2 pot นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากสั่งซื้อไปใช้งานนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะคะ ราคา 2,900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศค่ะ